ที่ท่านพระองค์ยังทรงพระเยาว์อยู่เป็นชาวจังหวัดกาญโดยกำเนิด เพราะว่าความเกี่ยวพันกับวัดเทวสังฆารามของเรานี้เนื่องจากว่าเมื่อท่านทรงพระเยาว์ท่านได้บรรพชาเริ่มบรรพชาเป็นสามเณร โดยมี หลวงปู่ดีหรือว่าพระครูอดุลยกิจสมัยนั้นเป็นเจ้าวาดก็ได้บรรพชาแล้วก็ได้ส่งไปเรียนหนังสือที่วัดเสน่หาและก็วัดบวรนิเวศวิหาร แล้วก็ เมื่อ ได้เรียนแล้วเมื่ออายุครบบรรพชาอุปสมบทได้มาอุปสมบทที่วัดเทวสังฆารามเมืองบางสาแล้วก็ได้มาช่วยสอนหนังสือพระภิกษุสามเณรเพราะว่าความผูกพันเนี่ยมีมากเพราะว่าท่านเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ได้เป็นสมเด็จสังฆราชเป็นประมุขของสงฆ์ที่ว่า สมัยก่อนเนี่ยคนถ้าไม่ใช่เชื้อพระวงศ์ก็ไม่ได้เป็นสังฆราชแต่ว่าสมเด็จสังฆราชของเราพระองค์แรกที่ได้เป็นสมเด็จสังฆราชเป็นพระเป็นประมุขของสงฆ์เพราะนั้นความผูกพันในเรื่อง ชาวจังหวัดกาญหรือว่า ประชาชนทั่วไปพระองค์นี้เป็นองค์เมตตาสูง มี มีมีความ เมตตาต่อประชาชนทั่วไปฉะนั้นเจ้าเนื่องจากวันนี้ พระองค์ท่านได้สิ้นพระชนม์ไปร้อยสิบเอ็ดปี ทางวัดธินารามและก็ร่วมกับหน่วยงานราชการผู้ว่าราชการจังหวัดและก็หน่วยงานพ่อค้าประชาชนได้ร่วมมาจัดงานร้อยสิบเอ็ดปีถวายพระองค์ท่านในวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ดสิงหาคมที่จะถึงนี้ก็ขอเชิญชวนญาติโยมและท่านสาธุชนทั้งหลายมาร่วมงานกันเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะก็ขอเจริญพร
เป็นวัดหลวงขึ้นมา อันนี้คือความเป็นมาของ วัดเหนือหรือวัดเทวสังฆารามกับคนเมืองกาญ นะและพุทธศาสนิกชน ถัดมาก็ เราก็คงจะแปลกใจว่าแล้ว มาเกี่ยวพันกับพระสังฆราชเราอย่างไร องค์ที่สิบเก้า เพราะอะไรครับ เพราะพระสังฆราชท่านประสูติอยู่หน้าวัดนี่เอง นะบ้านโคชวัตนะถนนปากแพรก นะผมทราบว่า ท่านประสูติเนี่ยเมื่อ วันที่สามตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ก็ทราบเล่าขานกันโดย ท่าน เจ้าอาวาสวัดเหนือเคยเล่าให้ผมฟัง สมัยพระองค์ท่านเกิดเนี่ย ท่านก็สุขภาพไม่ค่อยดี นะป่วย แล้วก็ ญาติโยมก็เหมือนกับว่า บนบนบานศาลกล่าวนะ ถ้าหายแล้วจะบวชเณรให้ ปรากฏว่าท่านต้องมาบวชเณรที่นี่ โดย พระเทพ นะ หลวงปู่ดี นะหลวงพ่อดี นะครับเป็น บรรพชา นะครับบวชเณร อันนี้พอบวชเณร หลวงปู่ดีก็พระกิติสุวัฒนาภรณ์ ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ ท่าน มีตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดเทวสังฆาราม และ เพื่อนๆข้าราชการ พี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดกาญจนบุรีทุกท่านครับ ครับก็ใน อีกไม่กี่วันนะเราก็จะมีงาน นะ ซึ่งเป็นการเฉลิมพระเกียรติ นะสมเด็จพระสังฆราชกรมหลวงวชิรญาณสังวร รอยทางเจริญธรรม วันศุกร์ที่เก้า สิงหาคมถึงที่สิบเอ็ดที่จะถึงนี้นะครับก็ตรงกับวันหยุดพอดี นะครับ